โอเคครับ วันนี้ผมก็มาจะมาบอกนะครับว่า ไอเนี้ยครับ ใครรู้ครับ ใครรู้ช่วยบอกผมหน่อยครับว่า เนี่ยครับไอเนี้ยคืออันนี้คืออะไรครับ ผมไม่เข้าใจว่ามันมาจากไงนะครับ เนี่ยครับไอเนี้ยครับ นี่ผมจาก Windows XP นะจะแหลกๆหน่อย ผมไปเจอมันเลยแบบ สุดยอดเลยครับ ผมเจอแล้วผมไม่รู้มันคืออะไรนะฮะ นี่ครับ อีกกันเบิร์ดวูดจริงครับ ใครรู้บอกผมด้วยนะครับ คือผมไม่รู้ผมไม่กล้าทำลายผมอะเป็นอาจจะเป็นรังบอส ก็ได้นะครับ ผมเลยไม่กล้าลงไม่กล้าทำอะไรกับมันนะครับ ถ้าผมทำแต่ผมจะแบบตายนะครับ และเนี่ยครับมันคืออะไรครับ stoneware นะเดี๋ยวผมจะขุดดูแล้วกัน เดี๋ยว ผมต้องใจปั้ม save โอเค เดี๋ยวผมจะขุดดูนะครับ ไอ้น่าจะแวร์ฮะมันสวย คือกำแพงสวยครับแต่ผมไม่รู้มันคืออะไรครับใครรู้ช่วยบอกผมหน่อยแล้วกันครับ โอเคครับ Don't have that อ๋อ มันไม่รู้มันคืออะไร Aether World อะไรไม่รู้ครับ โอเคครับ ใครรู้บอกด้วย